สายพร้อมแล้ว
สายพร้อมแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันก่อนนะคะ
ครับ
ตอนนี้ท่านดรธนิตโสรัตน์ค่ะ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิยาพรและก็คุณพัฒพงศ์นะครับ
ครับท่านครับสถานการณ์การเมืองครับในประเทศไทยไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนนะครับในเรื่องของการมีรัฐบาลเฉพาะกิจสี่เดือนแล้วยุบสภาเลยท่านคิดว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงลงทุนหรือว่าประชาชนยังไงบ้างครับท่าน
ก็วันนี้ก็เลยเลยมาเยอะแล้วนะคือเราก็เป็นรัฐบาลที่ ผมว่า ไม่เคยมีนะ
ครับ
ค่ะ
ในในประเทศไทยนะ ในอาเซียนก็ไม่ค่อยได้ยินหมายความว่าเป็นรัฐบาลที่ฝ่ายค้านตั้ง
ครับ
นะตั้งเสร็จแล้วฝ่ายค้านก็ไปอยู่ที่เดิมด้วย นะไปตั้งก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมนะแต่ว่าวันนี้เลยแล้วเพราะว่าวันที่
อืม ครับ
ท่านอนุทินก็จะแถลงนโยบายใช่ไหม
ค่ะ
ต่อรัฐสภาเราก็ สองวันมั้งวันนี้กับวันที่สามสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็ คงทำใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรอ่ะไม่ไม่มีอะไรนะต้องลงคะแนนเสียง
ครับ
นะก็ทำงานเลย นะครับวันวันไหนอ่ะวันจันทร์ นะครับเราก็ทำงานเลยทีนี้ ความมั่นใจเนี่ย มันก็ ในแง่ของภาคธุรกิจเนี่ยนะครับ เราก็ ชินนะพูดตรงๆในแง่ของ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 ผมเนี่ยนะกับพรรคพวกอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับ เราก็ชินเพราะว่าประเทศ เป็นอย่างเงี้ย มานานแล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ เอ่อมีรัฐบาลใหม่ถึงแม้จะสั้น กี่เดือนเนี่ยแต่เขาก็ยังทำงานไปต่ออย่างน้อยก็ผมว่ามีสี่เดือนนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเป็นรักษาการเนี่ย ใช่ไหมจะบอกว่าน้อยไปก็ไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งก็ก็ไม่นานมาสั้นๆเหมือนกันถูกไหม คุณเศรษฐาก็อยู่ได้ปีเดียวเหมือนกันนะงั้นเราก็เคยมีรัฐบาลสั้นๆแบบนี้มาเนี่ยในแง่ของ ของเราเราก็เราก็เข้าใจอ่ะการเมืองแบบ ไทยๆนะครับคราวนี้เออถ้าเขาถ้าในเวลาสั้นๆเนี่ยรู้สึกจะเป็นนโยบายแค่เจ็ดหน้าไม่รวมภาคผนวกนะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น นโยบายการแถลงนโยบายที่สั้นที่สุดเหมือนกันเจ็ดหน้าก็ถูกต้องแล้วฮะเพราะว่าทำงานสี่เดือนนะ
ครับ
ก็เอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนนะ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็เรื่องใหญ่ก็ตรงใจนะที่ผมเคยพูดมาตลอดเนี่ยเออท่านก็แถลงแล้วก็ว่าจะทำเนี่ยก็ตรงใจนะปัญหาใหญ่ก็คือว่า ตอนนี้เศรษฐกิจมันซึมมันซึมก็ต้องเอาเงินฉีดเข้าไปใช่ไหมฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นการ บริโภคเราก็รู้สึกเขาจะมีอะไรอะ อะไรนะ new ไอ้ไอ้นะไอ้คนละครึ่ง new version ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
คนละครึ่ง
คนละ
สอง
plus ค่ะ
พลัส
หมื่นห้าพันล้านใช่ใช่แต่มันต้องมีรอบสองนะรอบแรกเนี่ยจ่ายตังเลยฮะไม่ต้องไป
ครับ อืม
ไม่ต้องไปคิดมากใช้แบบของเก่าก็ได้สมัยคุณประยุทธ์
ครับ
รายละเอียดนะนะแต่ว่ามันต้องมีรอบสองก่อน ปลายปีปีใหม่อ่ะให้คนเราไปเอาเงินไปเที่ยวต่างจังหวัดอันนี้ก็ช่วยได้บ้าง
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองเมืองท่องเที่ยว ใช่ไหมรายได้ท่องเที่ยวปีหนึ่งเราก็ จากต่างชาติเนี่ยสมัยก่อนเราก็สองล้านล้านนะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ถึงนะล้าน ล้านหกแสนล้านเจ็ดแสน บาทเนี่ยนะครับก็เห็นบอกว่าจะกระตุ้นความเชื่อมั่นนักต่างชาติจะทำยังไงไม่รู้ผมว่าคุณสุปจี นะครับที่แยกสู่กระทรวงพาณิชย์แต่ว่าท่านท่านเก่งเรื่องเรื่องเที่ยวท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
มาจากผู้บริหารโรงแรมขนาดใหญ่อันนี้ก็ตรงปกที่เอกชนเรา ต้องการอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาโครงสร้างหนี้นะรู้สึกท่าน <coughs> จะเดินเรื่องอยู่สองเรื่องฟ้องกันไปคือเอ่อโครงการแก้หนี้ประชาชนนะ
ครับ
คนละแสนบาทเนี่ยต่อบุคคลผมยังไม่รู้รายละเอียดมากนะว่ามันจะไปยกเลิกเลิกหนี้ได้ยังไง ใช่ไหมเพราะว่าถ้ายกเลิกหนี้คนจะเบี้ยวหนี้กันใหญ่
ครับ
ค่ะ
นะไม่อยากสนับสนุนนะแต่ว่าก็ก็เข้าใจอ่ะนะแต่น่าจะไปแก้โครงสร้างหนี้ซะมากกว่า นะคนไหนพอปล่อยได้ก็ปล่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอีกอันก็คือเรื่อง
ครับ
สภาพคล่องของธุรกิจขณะนี้ต้องบอกว่า แย่มากนะเพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปีแล้วก็ มาสุกงอมในปีนี้ นะสุกงอมมากเพราะเราเจอหลายหลายเรื่องถ้ามาพร้อมกันเนี่ยเห็นว่าจะกระตุ้นเอ่อ เอส เอ็ม อี รายละล้านเนี่ยนะก็ต้องดูว่าเขาใช้มาตรการอะไร นะเพราะว่าถ้าให้ผ่านธนาคารพาณิชย์เนี่ย เข้ายากครับ
ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่า เอส เอ็ม อี ก็หลักทรัพย์ก็ไม่มีหรือว่ามีก็ไปจำนองหมดแล้วธุรกิจก็ไม่ดี ใช่ไหมถ้า
ครับ
ถ้าถ้าปล่อยแบบ ปกติเนี่ยเงินจะไม่ถึงเออจะปล่อยแบบไหน นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่ ที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่อง เรื่อง trade war
ครับ
ภาษีของทรัมป์เนี่ย reciprocal tariff เนี่ยนะมันยังเรื้อรังอยู่ไม่ได้จบนะครับเพราะว่า เอ่อ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขายังมีที่ทรัมป์เขา ให้กับประเทศในกลุ่มของเราเนี่ยนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทยได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ใกล้เคียงกันน่ะยกเว้นลาวกัมพูชาไอ้ทุติลาวเมียนมาอะไรก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
เราก็แข่งขันได้แต่ว่าเขายังมีข้อแม้เรื่องอะไรฮะพวกสมสิทธิ์ นะครับ local content ไอ้ไอ้สัดส่วนการใช้ในประเทศเนี่ยไม่จบแล้วก็มีปลีกย่อยมีเหล็กมีอะไรของเขาเนี่ย
อืม
เห็นว่าจะตั้ง Thailand Team ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ก็ดีคุณเศรษฐคุณอะไรฮะคุณไอ้อนุทินเนี่ยท่านดีอย่างนะท่านเป็นนักธุรกิจแบบผมเนี่ย
ค่ะ
คือไม่สนใจอะใครทำอะไรเราอันไหนดีเรามาทำไม่ไม่ใช่เรื่องหน้าอับอายหรือเสียหน้า
ครับ ครับ
ท่านก็ปัดฝุ่นมาหลายเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องความเชื่อมั่นซึ่งตอนนี้เป็นกระแสใหญ่เลยนะ คือเรื่องกัมพูชากบข่าวรัฐบาลด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
แทบจะไม่มีแทบจะไม่มีข่าวข่าวคุณอนุทินมีน้อยมากเลยนะ
ครับ
กลายเป็นเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องเขมรหมดเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เรื่องความขัดแย้งว่าจะรอบใหม่ไหม จะ ยกเลิกเอ็มเห็นว่าจะมีแถลงนโยบายว่าจะให้ทำประชามติ
ครับ
ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไอ้สี่สามสี่สี่อะไรที่กำหนดเขตแดนอะไรที่เราไปทำกันไว้หลายปีเนี่ยใช่ไหมต้องถึงต้องทำประชามติฮะเพราะ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นสนธิสัญญา มันไกลๆมันคล้ายๆสนธิสัญญาไม่ใช่บันทึกความเข้าใจ
ครับ
ใช่ไหมก็หลายๆเรื่องเนี่ย ที่ผมที่เราพูดกันทั้งหมดนี่เนี่ยถ้าทำได้เนี่ยนะก็ยาวสี่เดือนก็ถือว่าเยอะแล้ว นะเยอะแล้วส่วนไอ้ที่ จะไปสร้างค่ายนะไอ้ Southern Seaboard เขาเออนะเศรษฐกิจพิเศษภาคภาคใต้นะสร้างแลนด์บริดจ์ระนอง นะครับ อะไรไป ออกไปทางทางไหนนะฮะชุมพรหรืออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับผมว่าโอ้โครงการ พวกนี้เนี่ยคิดให้ให้ดีและเป็นโครงการระยะยาวก็เก็บไว้ก่อน
ครับ
นะผมว่าผมก็เห็นด้วยนะหลายๆนโยบายก็ตรง ตรงตรงปกอ่ะที่เราภาคธุรกิจก็เห็นปัญหาหมดอ่ะนะครับ
ครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะท่านคะ รัฐบาลควรมีแนวทางในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือในมุมมองของภาคเอกชน ท่านมีมุมมองที่ เอ่อ มองว่ารัฐบาลควรจะ
คิดเห็นอย่างไร
ใช่ ควรจะมีการเพิ่มแนวทางหรือว่าเพิ่มมาตรการไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
คือผมว่าอันดับหนึ่งเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจ นะไอ้ไอ้คนละครึ่งหรือจะอะไรเนี่ย มันเงินถึงเร็ว
ครับ
นะเงินถึงเร็วอันนี้ผมคิดว่าทำ แล้วก็ ทำไปถึงเฟสหน้าถ้าถ้าดีเนี่ยนะทำไปถึงเฟสสามเลย นะคือออกเพราะว่าท่านมีอำนาจเนี่ยผมคิดว่ายุบสภาไปปลายเดือนมกราคมใช่ไหมถ้าครม.อนุมัติเป็นสามเฟสเลยเฟสหนึ่งทำเดือนตุลาเฟสสองก่อน
ครับ
ก่อนอะไรนะฮะก่อนเดือนธันวาคม
ครับ
นะแล้วเฟสสามเนี่ยส่งท้ายนะเป็นมกรากุมภาอะไรช่วงนั้นทุกคนเลือกตั้งกันหมดไง
ค่ะ
จะไม่มีใครมาดูเศรษฐกิจ ก็ให้ให้ทำนโยบายครอบคลุมไปถึงในช่วงที่มันเป็นรอยต่อด้วย นะ หรือกุมภามีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลใหม่มาจะปลายเมษาหรือว่า มีนาคมเพราะนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยให้มันครอบคลุมไปในช่วงเวลาที่มันเป็นสุญญากาศตรงนั้นแหละคือสุญญากาศ ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องแก้หนี้เนี่ยเขาแก้กันมาสามสี่รัฐบาลนะแก้ไม่มันมันก็แก้ได้แต่มันไม่จบอ่ะเพราะธนาคารเขาเขาบอกว่าเอารัฐบาลแก้หนี้ก็ต้องรับหนี้ไปด้วย นึกออกไหมฮะ เพราะหนี้มันเป็นหนี้ของรัฐบาลไอ้หนี้ของธนาคารเขาอะ
ครับ
ถ้าคุณจะแก้หนี้โดยการยกเลิกหนี้หรืออะไรเนี่ยก็รัฐบาลก็จ่ายเงินคืนแบงก์ไอ้ตัวนี้มันทำไม่ได้ไง ใช่ไหมก็อันนี้ยากแต่ว่าเราเห็นว่าต้องต้องต้องทำนะ สี่เดือนผมไม่รู้ว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ก็ต้องทำแต่ว่าเขาไอ้ไอ้แค่ที่จะให้ เอส เอ็ม อี หนึ่งล้านผมว่าก็ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะไอ้นี่เป็นรายย่อยบอกว่าเป็น เอส เอ็ม อี เลย มันเป็นไมโครไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยระดับไมโคร หมายว่าเล็กกว่าเล็กกว่ารายเล็ก มันเป็นระดับย่อยๆอ่ะถ้าถ้าราย เอส เอ็ม อี เนี่ยอย่างน้อยมันต้องห้าล้าน ห้าล้านสิบล้านเนี่ยก็ถึงจะพอใช้ใน ในธุรกิจคุณนี่ เอส เอ็ม อี คนงานสองร้อยคนอ่ะ ใช่ไหมสองร้อยคนจ่ายเดือนละหมื่นเนี่ยมันก็เท่าไหร่แล้ว ใช่ไหมไอ้เงินล้านหนึ่งมันมันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากไมโครเป็นแผงลอยเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยแต่ยังไงก็ดีกว่านะ นะก็ไปกินเอาไปใช้ซะมากกว่าในธุรกิจอ่ะ
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ผมคิดว่าอยากให้ทำแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็น high season นะประชุมครม.งวดหน้าเนี่ยคุณสุปจีเสนอแพ็กเกจเลยฮะว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงให้มันครอบคลุมไปจนถึงเดือน กุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่ามันมีเรื่องมกรามันก็จะมีอะไรนะฮะตรุษจีนด้วย
ครับ
ใช่ไหมเมษาก็จะเป็นช่วงอะไรฮะไอไอสงกรานต์ใช่ไหมเรามีปีใหม่
สงกรานต์ ครับ
นะครับมีตรุษจีนแล้วก็มีสงกรานต์อันนี้อยู่ในช่วงรัฐบาลคุณอนุทินหมด
ครับ
นะเสนอเป็นแพ็กเกจออกมาเลยผมว่าอันนี้เนี่ยก็ ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับถือว่าโอเคแหละ นะครับ ส่วนไอ้เรื่องกัมพูชาเนี่ยเป็นแก้ยากนะ
ครับ
คบกับคนที่เขามันไม่ไม่ใช่ระบบการทูตปกติอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าสงครามมันจะเกิดหรือไม่เกิดนะมันมันอันนี้มันไม่ดีเพราะว่าเพราะว่าคนต่างคน คนอันนี้อะไรที่จะทำให้คนกังวล
ครับ
เพราะว่าเวลาคนจะมาเที่ยวประเทศไหนเนี่ยมันมีข่าว ลบกันเนี่ยมันไม่อยากมาไง
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ผมคิดว่าน่าน่าจะเร่งแก้ นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นมุมมองของท่านนะคะสำหรับเรื่องของรัฐบาลเฉพาะกิจ
ครับ
สี่ เดือนนี้นะคะ วันนี้ทางรายการค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ดร.ธนิต โสรัตน์ค่ะ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยเช้าวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ